ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้ผู้ที่ต้องการประมูลซื้อโอสถวิญญาณต่างเผยสีหน้าตึงเครียดเพราะพวกเขากำลังคิดว่าหากตนเองเอาชนะการประมูลก็จะได้รับโอสถวิญญาณของปลอมและหากพวกเขารับรู้ในภายหลังเจ้าคฤหาสน์จะต้องปัดความรับผิดชอบอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดพวกเขาจะไม่สามารถเอาเรื่องเอาราวกับมันได้และต้องลืมเรื่องที่เกิดไปด้วยความจำยอม เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้กระจ่าง ชายชราตะโกนขึ้นไม่อยากเชื่อว่าเจ้าจะกล้าแหกตาผู้คนในการประมูลหากข้อแก้ตัวของเจ้าฟังไม่ขึ้นก็อย่าได้ตำหนิพวกเรา ยามนี้หลายคนเผยสีหน้าขุ่นเคืองแน่ละว่าไม่มีใครรู้สึกยินดีกับการถูกแหกตาเช่นนี้ หลายคนรู้สึกว่าตนเองถูกหลอกไปแล้วและยังรู้สึกว่าชายหนุ่มที่ครอบครองแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจำนวนมากมายไม่ได้โง่งมเหมือนพวกเขา ชัดเจนว่ามันต้องสับเปลี่ยนเอาของปลอมออกมาเพื่อกลั่นแกล้งข้าเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์แค่นเสียงเจ้าต้องการสิ่งใดจากข้ากันแน่ ทำไมต้องใส่ร้ายข้าด้วยวิธีการต่ำช้าเช่นนี้ กล่าวจบเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์จึงเริ่มปะทุพลังทำลายม่านพลังแต่ไม่ว่ามันพยายามสักเพียงใดก็ไม่เป็นผลสำเร็จ แน่นอนว่าข่ายพลังของเฉินเซี่ยงได้รับการพัฒนาจากฟงเคอเอ๋อแล้วไฉนถึงจะพังทลายลงง่ายๆไร้สาระ เฉินเซี่ยงตวาดลั่นข้าเนี่ยนะสับเปลี่ยนของปลอมออกมา ทุกคนในที่นี้ล้วนรับรู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งใดหากเจ้าไม่คืนแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าก็อย่าหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงง่ายๆเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์แค่นเสียงเย้ยหยันวิธีการของเจ้ามีความแยบยลทำให้คนอื่นๆไม่สามารถดูออกแต่ข้าเป็นผู้สกัด สกัดกลั่นโอสถวิญญาณขึ้นมากับมือย่อมรู้ดีว่าแท้จริงแล้วเป็นเช่นไรเฮอทุกคนสมควรรู้ว่าข้ามีโอสถวิญญาณและโอสถวิญญาณของข้าก็ยืนอยู่ตรงนั้น หากเจ้าสกัดกลั่นโอสถวิญญาณขึ้นมากับมือได้จริงๆก็แสดงการสกัดกลั่นให้ทุกคนได้ประจักษ์ข้ายินดีจะมอบแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเตาอีกสองร้อยตำลึงเป็นค่าเสียเวลาเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแต่หากเจ้าไม่สามารถสกัดกลั่นโอสถวิญญาณได้ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งทันทีอย่างมากที่สุดข้าแค่เพียงสูญเสียแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่เจ้าได้รับเพื่อแลกกับความสะใจ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงไม่ขาดแคลนแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าหากแลกกับการฆ่าเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าสองร้อยตำลึงที่จ่ายไปย่อมถือเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขา เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ต้องตกตะลึงกับถ้อยคำของเฉินเซี่ยงเพราะไม่นึกเลยว่าเฉินเซี่ยงจะบ้าดีเดือดได้ขนาดนี้ เจ้าพูดอย่างกับว่าโอสถวิญญาณสามารถสกัดกลั่นขึ้นมาได้ภายในวันสองวันเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์กล่าวเจ้าคิดว่ามันสกัดกลั่นได้ง่ายๆหรืออย่างไร ต้องบอกเลยว่าหลายร้อยปียังไม่เพียงพอที่จะสกัดกลั่นขึ้นมาได้เฮอเห็นชัดว่าเจ้ากำลังหาเรื่องข้าทั้งที่ข้าไม่เคยมีความบาดหมางกับเจ้ามาก่อน ข้าสามารถสกัดกลั่นโอสถวิญญาณได้แต่อาจต้องใช้เวลาประมาณห้าร้อยปีเจ้าคิดว่าคนอื่นๆจะยินดีรอพิสูจน์หรือไร ข้ายินดีสกัดกลั่นเพื่อพิสูจน์แต่คิดว่าไม่มีใครยินดีที่จะรอดูผล เจ้าคฤหาสน์ตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังจ้องเล่นงานมันอยู่แต่ยามนี้มันไม่อาจรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นใครมาจากไหน ข้ามีแผ่นข่ายพลังผกผันเวลาสามารถร่นเวลาให้สั้นลงได้เพียง เจ็ดถึงแปด วันจากด้านนอกด้านในจะมีช่วงเวลากว่าห้าร้อยปีเฉินเซี่ยงกล่าวแน่นอนว่าทุกคนสามารถรอได้ ไปซีหมิงตะโกนเสริมขึ้นว่าเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์เชิญท่านลงมือได้เลยข้ายินดีสนับสนุนทรัพยากรในการเปิดใช้งานข่ายพลังเมื่อครู่ท่านพูดว่ายินดีที่จะสกัดกลั่นและตอนนี้ก็มีแผ่นข่ายพลังร่นเวลาแล้วพวกเราทุกคนยินดีที่จะรอ ทุกคนในงานประมูลพยักหน้าเห็นด้วยเพียง เจ็ดถึงแปด วันไม่ถือเป็นสิ่งใด ฉะนั้นพวกเขาสามารถรอได้ เจ้า เจ้าพร้อมหรือไม่ เฉินเซี่ยงเห็นใบหน้าชุ่มเหงื่อของเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์จึงกล่าวถามด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ถึงกับสาปแช่งในใจไม่รู้จบมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวรกรรมอันใดได้ชักนำให้มันพบเจอกับคนอย่างเฉินเซี่ยงเพราะไม่เพียงเปิดเผยว่าโอสถวิญญาณเป็นของปลอมเท่านั้นแต่กำลังจะเปิดเผยว่ามันไม่สามารถสกัดกลั่นโอสถวิญญาณได้อีกด้วย เจ้าเลือกเอาระหว่างส่งคืนแร่ศักดิ์หมื่นเต๋ากับลงมือสกัดกลั่นโอสถวิญญาณแต่หากยังมัวชักช้าก็อย่าตำหนิที่ข้าลงมือสังหารเจ้าเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเต็มไปด้วยจิตสังหารพลุ่งพล่านจากนั้นเขาได้นำพลั่วสีทองขึ้นกระชับ เมื่อเห็นพลั่วขุดดินในมือของเฉินเซี่ยงปรมาจารย์วิธีกลั่นสร้างในงานประมูลก็ต้องอุทานขึ้นทันทีว่าคุณพระคุณเจ้า พลั่วของชายคนนั้นกลั่นสร้างจากแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า หลายคนที่ได้ยินถึงกับตกตะลึงไปตามๆกันใครจะไปคาดคิดกันล่ะว่าจะมีคนนำแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าไปกลั่นสร้างอุปกรณ์ใช้สอยเช่นนี้และหากพลั่วด้ามนั้นกลั่นสร้างจากแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจริงมันก็ทรงพลังกว่าอาวุธเทพที่พวกเขาพกพาติดตัวเสียด้วยซ้ำ ไปซีหมิงและชายชราสกุลไปต่างรู้ดีว่าเฉินเซี่ยงมีผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นจำนวนมาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่แปลกใจหากเฉินเซี่ยงจะมีอุปกรณ์ใช้สอยที่กลั่นสร้างจากแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า ข้าจะนับหนึ่งถึงสิบหากเจ้าไม่ตัดสินใจข้าจะใช้พลั่วด้ามนี้ฆ่าเจ้าเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขาคิดว่าเพียงฟาดพลั่วไม่กี่ครั้งเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์จะต้องตกตายอย่างแน่นอน เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์เดือดดาลจนหนวดกระตุกมันเป็นถึงเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ผู้สูงส่งแต่กลับถูกขู่ฆ่าด้วยพลั่วขุดดินเสียอย่างนั้นสิ่งนี้ถือเป็นการหยามเกียรติอย่างมหันต์ ถือว่าข้าดวงไม่ดีก็แล้วกันข้าจะคืนแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าให้เจ้า เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์กล่าวตราบใดที่ข้าส่งคืนแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเจ้าจะไม่ฆ่าข้าถูกต้องหรือไม่ ถูกต้องข้าพูดอย่างชัดเจนและยังมีผู้คนมากมายเป็นพยานเจ้าสบายใจได้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ทุกคนสมควรได้ยินชัดแล้วหากว่ามันยังพยายามหาเรื่องอีกคนของคฤหาสน์โอสถสวรรค์จะเคลื่อนไหวทันทีเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์กล่าวขึ้นมันจ้องมองไปยังชายชราหลายคนที่เป็นคนของมัน แม้ชายชราเหล่านั้นล้วนมีความแข็งแกร่งแต่เฉินเซี่ยงไม่รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ส่งคืนแร่ศักดิ์หมื่นเต๋าทางด้านเฉินเซี่ยงสยะยิ้มอำมหิตทันทีที่ได้รับเห็นเช่นนั้นเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ก็รู้สึกหวาดหวั่นอยู่ในใจ รีบถ่ายถอนข่ายพลังเสียเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์แค่นเสียงการซื้อขายระหว่างเราเป็นอันยกเลิก ฉะนั้นเจ้าต้องส่งตัวเยเว่อี้หลานคืนให้ข้า ย่อมได้ กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงส่งตัวเยเว่อี้หลานออกมาทันที แต่ทว่าเยเว่อี้หลานไม่ได้มาตัวเปล่าเพราะเขามีพลั่วสีทองอยู่ในมือเช่นกัน เยเว่อี้หลานสะกดกลั้นโทสะมานานมากและมันถึงเวลาแล้วที่จะได้ปลดปล่อยโทสะคลั่งออกมา เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ตกตะลึงขีดสุดเพราะไม่นึกเลยว่าเฉินเซี่ยงจะส่งตัวเยเว่อี้หลานมาพร้อมกับพลั่วที่กลั่นสร้างจากแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเสียอย่างนั้น เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ไม่ทันได้จับดาบเยเว่อี้หลานก็เข้าประชิดพร้อมกับใช้พลั่วกระหน่ำฟาดอย่างบ้าคลั่ง ไปลงนรกซะ เยเว่อี้หลานแค่นเสียงเดือดยามนี้หลายคนแลเห็นเลือดของเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์สาดกระเซ็นไปทั่วเวทีประมูล พวกเจ้า เจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ร้องตะโกนขณะที่มันเฉลียวใจว่าเฉินเซี่ยงอาจรู้จักกับเยเว่อี้หลานมาก่อนพลั่วสังหารก็ได้เสียบตัดต้นคอของมันจนขาดออก และแล้วเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ก็ต้องจบชีวิตลงด้วยพลั่วขุดดินอย่างน่าสังเวช หลายคนไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้อย่างไหนดีเนื่องจากเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์มีความแข็งแกร่งไม่ใช่ธรรมดาแต่ทว่ามันถูกเยเว่อี้หลานสังหารโหดในชั่วพริบตามิหนำซ้ำอาวุธสังหารยังเป็นพลั่วที่กลั่นสร้างจากแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเสียอย่างนั้น ข้าไม่ได้ลงมือฆ่ามัน ฉะนั้นข้าไม่ได้ผิดคำพูดแต่อย่างใดเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นพร้อมจ้องเขม็งไปยังชายชราหลายคนด้านนอกข่ายพลัง พวกมันล้วนเป็นคนของเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ที่พยายามจะเข้ามาช่วยเหลือนายของมัน แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เฉินเซี่ยงถ่ายถอนข่ายพลังออกแล้วจึงเดินลงจากเวทีโดยที่มีเยเว่อี้หลานเดินคุมเชิงอยู่ด้านหลัง ยามนี้ทุกคนล้วนรู้สึกหวาดกลัวพลั่วที่ชุ่มเลือดในมือของเยเว่อี้หลานแน่ละว่ามันคืออุปกรณ์ที่กลั่นสร้างจากแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าย่อมมีความกล้าแกร่งกว่าอาวุธเทพทั่วไปหลายเท่านัก หลังจากเจ้า คฤหาสน์โอสถสวรรค์ถูกสังหารโหดคนของคฤหาสน์โอสถสวรรค์ก็ไม่กล้าเคลื่อนไหวเป็นเพราะพวกมันตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ใช่บุคคลธรรมดามิฉะนั้นจะไม่มีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นจำนวนมากมายขนาดนี้ ไม่เคยมีผู้เชี่ยวชาญคนใดจากดินแดนตะวันเทพหรือดินแดนสวรรค์โบราณที่คิดจะใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ากลั่นสร้างพลั่วขุดดินเช่นเฉินเซี่ยงสิ่งนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงเป็นบุคคลที่มีความลึกลับอย่างที่สุด เฉินเซี่ยงเดินไปรวมกลุ่มกับไปซีหมิง จากนั้นจึงพากันเดินออกจากงานประมูลท่ามกลางสายตาผู้คนจำนวนมากที่จับจ้อง แม้ไม่มีใครรู้จักตัวตนของเฉินเซี่ยงแต่ในที่นี้มีหลายคนที่รู้จักตัวตนของไปซีหมิงและเป็นที่แน่นอนว่าพวกมันเป็นกลุ่มศัตรูของไปซีหมิง เมื่อพบว่าไปซีหมิงรู้จักกับเฉินเซี่ยงศัตรูของไปซีหมิงก็เริ่มเป็นกังวลขึ้นมาไม่น้อยเพราะเฉินเซี่ยงเป็นบุคคลที่ลึกลับและยังครอบครองแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นจำนวนมากขณะที่แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าถือเป็นทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาความแข็งแกร่งของขุมกำลังทั้งหลาย เมื่อครู่ก่อนทุกคนเห็นชัดแล้วว่าเยเว่อี้หลานใช้พลั่วทำลายพลังป้องกันของเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ได้อย่างงอง่ายดายนั่นหมายความว่าในการเผชิญหน้ากับอาวุธที่กลั่นสร้างจากแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าหากอำนาจพลังสถานพิภพสร้างพลังป้องกันได้ไม่กล้าแกร่งมากพอย่อมถือเป็นสถานการณ์ที่อันตรายขีดสุด หลังจากเฉินเซี่ยงและไปซีหมิงกลับมาถึงเรือนพักไปซีหมิงจึงได้สั่งให้ทุกคนเก็บข้าวของเตรียมเดินทางออกจากคฤหาสน์โอสถสวรรค์ทันที พวกเราตกเป็นจุดสนใจของใครหลายคน ดังนั้นพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่ไปซีหมิงกล่าวครั้งที่อยู่ในงานประมูลเขาเห็นศัตรูหลายคนพยายามจ้องมองมาอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้เขายังรู้ได้ว่าศัตรูเหล่านั้นเริ่มเป็นกังวลที่ตัวเขาได้รู้จักกับบุคคลลึกลับอย่างเฉินเซี่ยง ดังนั้นเขาจึงคาดเดาว่าพวกมันจะต้องพยายามสืบค้นความเป็นมาของเฉินเซี่ยงอย่างแน่นอน สำหรับการเดินทางครั้งนี้เฉินเซี่ยงไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเว่ยอี้หลานได้อย่างปลอดภัยแต่ยังกำจัดเจ้าคฤหาสน์โอสถสวรรค์ได้อีกด้วยกล่าวได้ว่าแผนการแทรกซึมสู่คฤหาสน์โอสถสวรรค์ของเขาลุล่วงได้ด้วยดี หากจะกล่าวถึงแง่มุมของการเก็บเกี่ยวก็เรียกได้ว่าเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งสำคัญเนื่องจากเขาได้รับสืบทอดเลือดดาบสุริยเทพพร้อมกับปลุกทักษะดาบเพลิงพิโรธ พวกท่านจะกลับไปยังเขตแดนตะวันเทพใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่พวกเราคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนั้นแน่นอนว่าพวกเราจะกลับไปที่สกุลไปไปซีหมิงกล่าวปัจจุบันน้องสาวข้ามีสุขภาพสุขภาพดีขึ้นมากแล้วคิดว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับสกุลไป นี่เป็นเม็ดยาพบคลั่งที่ข้ากลั่นปรุงสำหรับนางเป็นพิเศษเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับส่งมอบเม็ดยากอว่าหนึ่งร้อยเม็ดนี่เป็นเม็ดยาที่เขากลั่นปรุงในช่วงไม่กี่วันก่อนคิดว่ามันเพียงพอต่อการรักษาอาการของนางแล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับแนวทางปฏิบัติของพวกท่าน ขอบคุณท่านจริงๆ ไปซีหมิงกล่าวขอบคุณจากใจจริงเพราะเฉินเซี่ยงไม่ได้มอบเม็ดยาพบคลั่งเพียงอย่างเดียวแต่ยังมอบผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าให้แก่เขาตามที่ตกลงกันไว้ ไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้นขอทุกท่านรักษาตัวหากมีโอกาสพวกเราจะได้พบกันอีก เฉินเซี่ยงกล่าวอำลาแล้วจึงเดินทางออกจากคฤหาสน์โอสถสวรรค์ทันทียามนี้เขากำลังตกเป็นเป้าเพ่งเล็งจากหลายฝ่ายเพราะหลายคนรู้ว่าเขาครอบครองแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นจำนวนมาก เมื่อเริ่มเดินทางออกจากคฤหาสน์โอสถสวรรค์เฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่ามีกลุ่มคนนับสิบพยายามลอบติดตามเขาใส่แยะยิ้มเย้ยหยันครั้นจึงเปิดทางผ่านมิติสลัดหนีการติดตามทันที หลังจากออกมาด้านนอกเยเว่อี้หลานได้บอกกับเฉินเซี่ยงว่ามีธุระต้องไปจัดการ ดังนั้นทั้งสองจึงแยกทางกันโดยเฉินเซี่ยงมุ่งหน้ากลับไปยังเขตแดนผนึกประทับ เมื่อเฉินเซี่ยงกลับเข้ามาในเขตแดนผนึกประทับเขาก็ไม่จำเป็นต้องระวังตัวอย่างเช่นเคยเนื่องจากสถานที่แห่งนี้มีความปลอดภัยอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงเดินทางเข้าสู่ใจกลางพงไพรตะวันเทพในปัจจุบันพื้นที่บริเวณนี้มีความร้อนรุนแรงซึ่งมันเป็นเพราะแท่นบูชาตะวันเทพโบราณกำลังปลดปล่อยพลังเพลิงกลั่นสร้างอาวุธเทพ การปรับแต่งดาบเทพเก้าชั้นฟ้ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามขึ้นแม้ว่าดาบเล่มนี้ถูกปรับแต่งมาแล้วหลายครั้งแต่เขายังคงโปรดปรานชื่อนี้ จวนจะสำเร็จแล้วจิตวิญญาณแท่นบูชาทรงพลังมากจริงๆหากข้ากลั่นสร้างเพียงลำพังย่อมไม่มีความรวดเร็วขนาดนี้เฉินช่ายกล่าว เฉินเซี่ยงนำกระจกเทพหกวิถีออกมานอกจากดาบเทพเก้าชั้นฟ้าและเตาเทพสวรรค์รังสรรค์แล้วข้ายังต้องการให้ท่านช่วยปรับแต่งสิ่งนี้ด้วย จิตวิญญาณแท่นบูชาแค่นเสียงขึ้นทันทีว่าพับผาสิเจ้าอันธพาลน้อยเจ้าไม่คิดจะให้พวกเราพักผ่อนบ้างเลยหรือไร แท่นหินเช่นท่านต้องการพักผ่อนด้วยหรือนี่ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มครั้นจึงนำผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าออกมาทั้งหมดเก้าก้อน จิตวิญญาณแท่นบูชาถึงกับนิ่งงันเมื่อแลเห็นเขาไม่นึกเลยว่าเฉินเซี่ยงจะมีผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าติดตัวเป็นจำนวนมากขนาดนี้ เจ้าอันธพาลน้อยเจ้ามันบ้าไปแล้วการกระทำของเจ้าถือเป็นการท้าทายอำนาจสวรรค์ เจ้าคิดจะปรับแต่งอุปกรณ์ด้วยผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าทั้งหมดนี้เลยหรือไง จิตวิญญาณแท่นบูชาตกตะลึงไม่ใช่น้อย ถูกต้องและท่านจะต้องช่วยเหลือข้าในการปรับแต่งกระจกเทพหกวิธีของข้าด้วยต้องบอกเลยว่ามันเป็นมีความสำคัญต่อข้าอย่างที่สุด ฉะนั้นข้าตั้งใจจะใช้ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าหกก้อนในการปรับแต่งเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังเห็นชัดว่าไม่ได้ล้อเล่น กล่าวได้ว่ากระจกเทพหกวิถีเป็นอุปกรณ์เทพที่มีประโยชน์สารพัดไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนในการกลั่นปรุงยาการป้องกันและหลบหนีตลอดไปจนถึงการต่อสู้นอกจากนี้กระจกเทพหกวิถียังสามารถคัดลอกรูปแบบข่ายพลังต่างๆมาใช้งานอีกทั้งยังใช้ในการเดินทางเช่นจานร่อนและที่สำคัญมันสามารถสื่อสัมผัสถึงบุคคลที่เป็นมิตรสหายเพื่อระบุตำแหน่งในการเปิดทางผ่านมิติเข้าถึงได้ อันที่จริงเฉินเซี่ยงต้องการใช้ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าจำนวนเก้าก้อนในการปรับแต่งเสียด้วยซ้ำเพียงแต่เขากังวลถึงความยากลำบากในการปรับแต่งจึงลดจำนวนให้เหลือหก ก้อน เฉินไช่ไม่ได้ทักท้วงหรือติดขัดเขาชื่นชอบที่จะกลั่นสร้างอุปกรณ์เทพที่ทรงพลังอยู่แล้วและการปรับแต่งอุปกรณ์ด้วยผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าจำนวนมากไม่ใช่โอกาสที่ปรมาจารย์กลั่นสร้างหาพบได้ง่ายๆก็ได้ก็ได้ข้าอยากรู้เหมือนกันว่าอุปกรณ์ที่ปรับแต่งจากผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าจำนวนหกก้อนจะทำให้ทรงพลังขนาดไหนจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวตัวเขาเองก็มาจากแท่นบูชาวันเทพที่กลั่นสร้างโดยผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าและผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋า ท่านจิตวิญญาณแท่นบูชาท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับสายเลือดดาบสุริยเทพหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาคิดว่าจิตวิญญาณแท่นบูชาสมควรรู้เรื่องนี้ แน่นอนเลือดดาบสุริยเทพถือเป็นสายเลือดสงครามแห่งเชื้อสายตะวันเทพจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวปัจจุบันสายเลือดดาบสุริยเทพปรากฏได้ยากมากเดิมทีบรรพกาลตะวันเทพมีสายเลือดดาบสุริยเทพแต่คิดว่าเขากังวลเกี่ยวกับสมดุลในอำนาจและความแข็งแกร่งของลูกหลานทั้งเก้าเผ่าพันธุ์จึงได้ปิดผนึกสายเลือดดาบสุริยเทพเอาไว้ ท่านเคยพบเห็นผู้สืบสายเลือดดาบสุริยเทพบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามต่อจากถ้อยคำของจิตวิญญาณแท่นบูชาเมื่อครู่ทำให้เขาคิดว่าจิตวิญญาณแท่นบูชาไม่สามารถค้นพบว่าเขาสืบสายเลือดดาบสุริยเทพมาแล้ว แน่นอนอย่าลืมว่าบรรพกาลตะวันเทพเป็นผู้สร้างข้าขึ้นมา ดังนั้นข้าจึงได้เห็นอำนาจพลังแห่งสายเลือดดาบสุริยเทพจากบรรพกาลตะวันเทพต้องบอกเลยว่ามันเป็นพลังที่น่าพรั่นพรึงยิ่งนักจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวจบนึกสงสัยจริงสิ เจ้าไปรู้เรื่องนี้มาได้อย่างไร คนที่รู้เกี่ยวกับเลือดดาบสุริยะเทพมีไม่มากนักข้าคิดว่าตกตายไปหมดแล้วเสียด้วยซ้ำพิถนัดปัจจุบันยังมีผู้สืบสายเลือดดาบสุริยเทพที่สำคัญข้าได้พบเจอมากับตัวแล้วฮ่าฮ่า เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นสิ่งที่น่าตกตะลึงสมควรเป็นการสืบทอดสายเลือดดาบสุริยเทพจะมาพร้อมกับการปลุกสามทักษะดาบเพลิงพิโรธ ว่าไงนะ เจ้าไปพบเจอมาไหน จิตวิญญาณแท่นบูชาตกตะลึงอย่างยิ่ง ทายาทสกุลไปแห่งตระกูลบรรพการดาบสวรรค์ที่สำคัญนางเป็นหญิงสาวเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม หญิงสาว แล้วนางจะไม่ตกตายหรอกหรือ หากสายเลือดดาบสุริยเทพปรากฏย่อมสร้างผลกระทบร้ายต่อร่างกายหรือว่าเจ้าช่วยเหลือนางแล้ว จิตวิญญาณแท่นบูชาถามขึ้น เฉินเซี่ยงเริ่มบอกเล่าถึงเรื่องของไปเสวียหลานรวมไปถึงสถานการณ์ที่สกุลไปกำลังเผชิญอยู่หลังจากจิตวิญญาณแท่นบูชาได้รับรู้เขาก็คิดว่าหากสกุลไปกลับคืนอำนาจและความแข็งแกร่งได้สำเร็จพวกเขาจะมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมาก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ